ไว้รอทานมาจับพอดี
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน เป็นประจำกับ
อืมมีกินไอ้ซัก
ทีมงานเมียนาย
มาเอาคำให้ผมแป้ง
จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
สวัสดีครับมาแล้วครับวันนี้ขอมาเปลี่ยนบรรยากาศผมนะครับเด้อนะครับอืมไอ้เบียร์จะกินบ้องวะนี่
เบ็ดหลังเดียว
เออวันนี้มาแอวห้างไอ้ซักนะครับเน้อนะครับนี่นะครับสวนบ้านสวนบ้านสวน นี่นี่เจ้าของสวนครับ เลยซื้อเสือร้องไห้มาย่างกันหน่อยเนาะนะครับวันนี้มาทดลองว่าเหยื่ออันแมงจอนเขาจะมาตั้งแมงจอนเลยนะครับ โซนที่เขาไม่ได้มาตั้งแต่นะครับ อันนี้ก็หลังฝนอ้อยฝนตกหน่อยนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเราจะมักจิ้นย่างจิ้นกันก่อนนะครับ
ใจกาเดี๋ยวสนับสนุนเป็นใจนะกะ
โอ้นี่ไทยสูตรเด็ดเน้อนี่นะ <coughs> สูตรหรือหมดลง <laughs> ไปสักไปกันแล้ว โอ้เหมาะขนาด ดึงอำซ้ำไว้
ใส่ไปเลย อันนั้นดีอันนั้นดีอันนั้นดีใส่ไป
เออ ต้องวาบ
ยังแห้งครับ
เออมาหาแจ๊จิ้นกันก่อนนะ
อันนี้อันนี้เอาไว้ไว้กับนี่ก่อน
อันนี้ เน้นติดมัน เสือร้องไห้ โอ้โห ย่างครับ ต้องอย่างอื่นต้องแหล่กันทำแรกก่อนนะครับเนย บางๆหน่อยมันจะสุกง่ายนะครับ นี่มาเอาทำเล แทะบางหน่อยนะครับ เออนี่นะ
เดี๋ยวมันจะมาได้ให้ครับ
<laughs> มันจะได้ให้มันจะเปื่อยลำไปเนาะ โอ้โมขนาดนะครับนี่นะ ครับน้ำจิ้มเจียว มาคน ก็มักแบบอี้นะครับเวลาเผาแล้วมันจะเลื้องเนาะย่างนะ มันจะส่วน ติดเนื้อมัน นี่
ลำนี่
นี่ยังเครือนี่นะ เออนะ กินต้องกินตอนมันร้อนๆนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเข้าหนาวมันติ๊กแล้วนะครับเนอะ
ต้องการไขมัน
บรรยากาศยามแลง <laughs> เพิ่มไขมันให้กับร่างกายกัน
ไม่ได้
ไปใส่เลยสมเลย
เอ้า
มาเตรียมไว้ให้นี่ละ ใส่ตามเนี่ยอ๋อ อืม ขอขัวใส่ยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ยาดอง โอ้ฝนตกมั้ง ตั้งว่าเข้าหน้ำแมงนะ เออ
ใครเหี่ยวก็ไอ้ใครอยากกินน้ำ <laughs> คอแห้งครับ
มา เนื้อป้ากันเมินละ อืม อืม สุด
อืมเนี่ยสูตรนี้ต้องต้องต้องแก้มาม่าครับ
สาวน้อยตกเตียง ว่ามีสำเร็จรูปต้มเนาะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ปีชาเขาจะตุยมา ส่วนปุ่นในหันปุ่นเป็นดอยหลวงเหมือนกันเนาะ
อืม
อืมดอยหลวงตีรัศมีไกลขนาดนั้นกันนะ อ่ะ
ขั้นตอนนะครับเนาะ
เออใส่เลยครับผงนัว เออ
ยิ่งยิ่งยิ่งเยอะยิ่งนัวเขาว่า
เออ อืม อืม
<laughs> นี่ดู
งาขาวใส่ไปเลย งาขาวไปด้วย สุดมักหมูกระทะ อ่าซอสหอย
นี่ อ๋อหอย
อืมอืม อืม
เขียวเราต้องมักไว้ก่อนก่อน
อ่า ฝาเขียวแม่น พอทานห้อมมาเตื่อ
รอทานให้เหมือนอยู่
แม่น
กลัวจะโง่กลัวจะถึง
ใส่เลยเออ น้ำมันงา
<laughs> โอ้
อู้ไปยังไปยังมันหอมหอม
มันใจมันฟ้า
หูใหญ่ เออ
เอาละ
มาที่นี่
มันโซโล่เหลือเกิน
เราจะมักไปยังอ่ะได้
<laughs> เอาเอาเออ
นี่นี่ถุงนี่อ่ะ โอ้รสดีมันไปใส่เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้อันนี้น้ำจิ้มมันใจ
นั่นมันใส่เออใส่ถุงขยำเลย ผงปรุงรส
อืม
อืมอ่ะ
โอ้นักมันไปกันโซโล่
อืม อืม
นี่ไปก่อนนะ
อืม ครับ
เอาหายืม
ขยำใส่เลยอืม น้ำตาลทรายนิดหน่อยอืมโอเค
พอกัน
เฮ้ยเอาละ
โอเค
อืมครับ นี่ มักไว้รอทานมาแซ่บพอดี อืมหอมน้ำมันงากันเนาะ
ที่หามันจะโล่นี่กันเนี่ย
เออไปยังไม่หอมไหม
ยิ่งเยอะยิ่งหอมครับ
เออเออ เอาละครับนี่แหละครับผมรอเวลา
อ่า โอเคโอ้โห
ทานมานะครับ ในพิชาเสียงก่อยโต้ยมา
เดี๋ยวจะดังกว่านี้ครับ
ทานมัน เออ
เสียง
ไอ้เบี้ยเอาเบ็ดหมาเนาะปราบอะ ผาใหญ่ขนาดนักตัวทีนี้ เจ้าของบอกว่าเบ็ดหักหมด เออตายหมดมันจอน
เปิดไปเนี่ย
ตอนนี้ทานกันมาแล้วครับ <laughs> จะย่างจะเย็นน้ำดีฟังอีเบีย
ไฟยังติดเลยนะ
มันมัวมันหมอดไปเต้าแล้วนี่เออนี่
ใส่ทานแล้วเนี่ย
อันนี้เขายังเป็นหมันอยู่เลยเนี่ย
เขินน่ะ ไม่ได้กินอย่างนี้กี้ก็ลืมห่อข้าวต้มมาตัวอ่ะ
เนี่ยเขาต้มอยู่เนี่ยบนเนี่ย
เอ้ย
เออ
วันนี้
อืมรอมาเมินแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นเตาแล้วนะครับเนอะ เอ๊ะบางๆเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับ กับแจ่วขมๆเด็ดอยู่นะครับเนอะครับ อืมมีกินสัก <laughs> มาเอาครับครับผมเอง
เดี๋ยวร้องไห้ต้องต้องต้องก่อความห้อนนะวะ
มาแล้วครับ
อันเป็นว่าเป็นเสือมั้ง
โอ้เอาเอา เอาได้อยู่ เดี๋ยวต้องให้มันหัว
โอ
โอ้
้
อื
โห
ม บางๆนี่คือสีแสบผมก่อน
มันห้อนเนาะ ถ้าบ่ห้อนนี่โอเคอยู่นะ
นี่ เออได้กล้วยย่างไว้นะครับ เยอะแยะนะครับ
งามเหรอเออพอสีสันเนาะ
รอทีมงาน รอทีมงานเขามาเลยเนี่ย จะคงจะไฟกันก่อนเสียงมือจ้อนก็เริ่มออกแล้วครับ เรียกว่ากำลังช้ำว่ะ
ปาโท
จิ้มแจ่วเขาก็มาแล้วนะครับเออ
โอ้
นี่เอาต่อต่อทอดนี่ อืม นี่
โอ้ซอยจีนยังภัตตาคารเนี่ยเหรอ
ไงเบียร์กินได้แน่นอนนะต้องห่วง
เฮ้ย
มันเหนียวมันเหนียวมายาฆ่าเชื้อเนี่ย เติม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 
เน็ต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 
อืม เน็ตแล้ว เนี่ยเขาก็ย่างไปกินไปนะครับเนอะ มันหายห้อนไปแล้วมันตึงมันถึงเต็มปากเนอะ ไข่
เอาตอนนอน
อืมตอนร้อนๆนี่กะอืม
เข้าใจเข้าใจเอาตอนนอน
เอออ่ะสักหยอกอืม เต็มใจเงา
อืม
เงาใหญ่เนาะคือเนาะ
เป็นไง น้อยอ่อน
อืม
อ่อนเขากินกัน
อ้าวอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นกำลังฮัด
อืม อืม
ขายไปกี่จูบละงัว
สักจูบเกี่ยวประเทศไทย
หลังปีเดียวก็หา
มันได้นัวด้วยเนี่ย
โอ้ย นี่กานี่
อืม
อืม แน่ใจนำเนื้อวะ
ย่านะย่านะ
มันเหนียวต้องเหนียวละลายในปากกระจายกินตอนร้อนๆเลยห้ามอู้นักอันน่ะ อู้นักเลย
กูนั่งได้
อู้นักเลยเหนียวแน่ พิซซ่ามาแข่งขันแต่อืม อืม
ไป
อืม อืม
อืม
ฮ้อนๆได้อยู่เนาะ
อืมเม็ดด้วย
<laughs> มักมักแล้วมามัก
อืมสูตรโจโลนี่เขาได้ หมาพื้นกูนะ
เตะเอากูกะ
เจ้ากุเจ้ากุเจ้าเขาเขา
อืม
เขาเยอะๆไอ้มันไข่หอมจ้ะ
อืม เออมันงานหอกใส่โจโลเลย
เจอสูตรเด็ดอ่ะ
เออสังเกตไว้เลยเนาะย่างไปเรื่อยๆนะครับ
เจโลปุ๊บเดี๋ยวปาดเขา ไม่หมดขวดอีกหอมเลย
เออ
นึกว่าหลง
ยังว่าหลงแล้ว
นี่เลยครับ
น้อยปนก็ดีอ่ะบุเอ้ย
อืม
ตอนทำงานนักกะ
อืม
กับอุตส่าห์ว่าอย่ามันเหลี่ยเป็นห้าหมื่นปลายเอาท่าแล้วอ๋อมันเดี๋ยวนี้นะเนาะ
อืมเนี่ย
เขากูเอาเอาเอาแสนออก
มาแล้วครับเนอตอนนี้ เลยเส้นสนุน โอ้ยก้าโอ้นักเคยเอามาเอวหากันนี่ก้าอืมนี่เก็บเก็บแมงจอนเนาะ
มันเอาให้หมูไหมสามร้อย
ก็ไม่ได้แบบแม่เอาเอาไปถ่ายอย่างไรดอกไอ้พี่ว้ายเดี๋ยวพอดีมาหายอย่างเขาแบบ
เดี๋ยว มันไม่ออกภาษาเดี๋ยวจัดเต็มเลยที่สวนนะ
โอเคโอเค
เออนะครับอืม
นี่ตั้งกันเนี่ยอ๋อลูกนะ
ยา
มือจมมือจมปู
เขาจะ
แหลมเดียนเนาะ
เขาจะตั้งกันนั่นเลยนะ
ฮะ
ตั้งตั้งจะกรุงนะอยู่
เออเออเนาะลองชื่อกรุงเนาะ
เดี๋ยวผมน้อยก่อนไปเข้าดอกก่อน
ครับครับโอเค
ตั้งตัวก่อนจะกรุงหน่อย
ตั้งชื่อกรุงอย่างมั้ง มามามานั่งก่อนจะได้เข้าพรรษาเนาะยังจอนกำลังเริ่มเริ่มมาฮั่น
ต้นม่วงเหรอ
ลงไปช่วงหนา
ไปลงอีกปิ๊กเลย
อะไรนุ่งว่า
อ๋อแมงมันเข้าเนาะ
ลงไปทำอะไรเลย
มันได้รุ่น
แปลงมา
โอเค
ปุ่นดี
เดี๋ยวไว้อันเดี๋ยวเขาออกภาษาจัดเต็มเนอะ
โอเค ไปห้างกูกะ
เออแน่นอนกะปัตเตอร์เตอร์กะ
เดี๋ยวถ้าไอ้หมูนั่นมาเอฟซีตัวก็บังนอนกูกะ
เออเออนะครับ
ไม่สี่
เออเอฟซีไม่เอล
อ๋อได้ตั้งด่านท่านสามแยกเขาอ้วน
ย่างต้องเผานี่เดี๋ยวนี่โดเออ
วากิวครับ
วากิว คิวบอกคิวหมูหัวเนาะ
เอ้ยเขาว่าเรียกกระโดดยันวากิว
หืม
ไม่เรียกกระโดด
เอาเลยสักตัวอี เอา
เอาตีไหน
มันตำล่าอย่างเงี้ยมาซอย
ว่าบอกกลับไปได้ยังจะบอก
แน่
ทำไปเลย
โดนี่เวนี่ใช่
อ๋อเรียกอะไรกับไม่นี่ ไม่ต้อง อันนี้มีกับมันไหนยันนี่
หืม
มีกับมันไหน
อันกะ
แต่เนี่ยกับเขาร้อนเนี่ย
ต้นเผาเนี่ย
มันร้อนๆเลย
มันร้อนเนี่ย
เนี่ย
เสือร้องไห้แล้วกินมันมันเนี่ย ชุดนี้เนี่ยแบบสุดยอดนะเสืออะไรนี่นะ
เดียดเดียดเดียดหมดหมดได้
อย่านะอย่านะ
เนี่ย
ดอกโอ้
อืมอย่าได้พูดนะเนี่ย
เอา
กินมันจะให้นี่มันจะแหยมกินเหล้ามันกะ
ซอยสไลด์
แบกขี้งัวไม่อยากแบกเพียบอ่ะ
เอ้ยคนซอยอย่ามา
เออเต็ดเนาะ
คือไม่ขึ้นแง่วนี่บอ
ดี เจ้าของเจ้าของสวนเจ้าของสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาวันหลังนี่ต้องพร้อมเลยนี่นะ
สุดยอดสุดยอด
เออ แล้วก่อนจะมาสักกึ่งเดือนนี่ต้องเอางัวไปขังที่อื่นเนอะ เพราะว่ากินเพี้ยมันแห้ง
เออ เขาเขาต้องการกินเพี้ยอะ
มันขยาซ่า
เออ
อี
นี่ซ่าจูหลังนะนะเออ กีหลังซ่าแล้วยัน
กินเพี้ยมันแห้ง เหี่ยเบ้อเหี่ยเบ้อตำเนี่ยกินเพี้ย
คือว่าถ้ามานี่ก็คือว่าเออถ้ามานี่ก็คือมาหางัวไงเออ
เพี้ยงัว
แต่จ้างใส่ดังของแก้มน่ะ
ฮะ เออสุดยอดสุดยอด
มาแล้วต้องมาหางัวครับ
อืม
งัว
นี่ชุดแบบ มันล้วนๆครับ
เอ้เขาไปป้าหกบอมกับมาป้ามาหมดล่ะ
อืม
ไป
ขนาดมันจอดของวันแค่เข้าเข้าร้อยอ่องเข้าวันเข้าร้อยอ่อง
แต่ได้เบี้ยวอะไรวะแมงกับเขาเนาะ โอ้นี่เสือร้องไห้แบบต้องสุดยอด
เรือเรือกับปู
<laughs> ปู
สั่นเฮากับมันห้าร้อยอันน่ะ
โอเคขอบคุณไอ้ซักนะครับเนอะเจ้าของสถานที่นะครับโอ้นี่เดี๋ยวเรามาเจอกันบ่อยๆอยู่
โอ้
เปลี่ยนสถานการณ์มาตั้งพี่ผม
ยังได้ขายแนมนะกว่าเดี๋ยวผมจะขายเถอะ
อืม <laughs> โอเคโอเคไอ้เบียร์
และในนาไหนอ๋อในนาในนา
ไปไหนเก็บของนะ
ไฟก่อน
โอนี่
โอ้นี่ครับ
เราต้องเชื่อไฟก่อน
อืม อืม
นี่แผนกช่างไฟก่อน
<laughs> ช่างไฟครับ
อืม
มีคนซื้ออยู่
เออโอเค
ช่างไฟโรงงาน
เออ นะครับ
ทีนี้
เอาบรรยากาศวันนี้ก็มืดหน่อยนะครับเด้อ
ถ้าผมไม่ไหนถ้าผมต้นผมอิดขนาดผมเขาต้นไหนเขา
เออจะได้กับ เออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอืมบรรยากาศบ้านๆเนาะสวน
ผมนอนต้นมาแบบ
ไอ้ซักนะครับนี่นะไอ้ซักก็รอ
ไอ้ซักเอ้
ส่วน
ใจได้ถ้าเขาแผ่มานอนนี่
อืม
เออคุณน้องคนเดียว
อ่ะประหยัด
ไปน้ำหมา
พอมุ่งเนอะ
น้ำหมา
เดี๋ยวมาเอาเอาไม่เท่าไหร่มันนอนด้วยเอา
ออกมาอู้กันนอกไว้นะน้อง
โอ้หาเรื่อง
โอ้
คนนอนคนเดียว
ไม่ได้นอนเนี่ย
นอนยิ้มอยู่ฮะละ
โอเคนะครับ
อืม
เออจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเออแล้วเจอกัน
มานอนยิ้มอยู่ฮะเนอะ
ที่นอนของกู
คลิปหน้า นะครับ
ฮัลโหลน้องมาอันรีใจฮือน้องอะไรสักกับรอเอาอะไร
เอียละ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาไปกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นึกออกอ่ะ
ฮะไอ้ซัก
เอาอะไรอ่ะ
ถ้านึกมันกึ่งราคาแค่ดู
ไอ้ซัก ไอ้ซักขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
เอา โอเค
ครับผม
มามันมันนี่ไก่ครับ